หลังจากที่เฮาจุดไว้เนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็ควันก็เริ่มออกเป็นสีฟ้าๆนะครับเนาะ ใช้เวลาประมาณสิบชั่วโมงนะครับเนาะ ใช้เวลาประมาณสิบชั่วโมง ควันออกสีฟ้าๆแล้ว แต่ว่าฟ้ายังบ่คักเท่าใดเนาะ แต่ผมจะปล่อยให้มันคักจักหน่อยแล้วค่อยปิดต่อปิดเตา ปิดเตาไว้จักสองสามมื้อเนาะครับเนาะ ให้มันเย็นนะครับอุณหภูมิในเตามันเย็นในความร้อนที่หลงเหลืออยู่ในเตาอบอบมันอบมันพร้อมเนาะครับเนาะ ก็เริ่มฟ้านะครับ ก็เริ่มฟ้าแล้ว แต่ว่าก็ยังบ่คักเท่าใดเนาะ ให้ผม รอจักหน่อยก่อน เราได้ทำการปิดเตาเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ ใส่ผ้าห่อดินปิดรูปล่องแป๋วนะครับเนาะแล้วก็ไล่เคลียร์ เคลียร์ดินถมแผ่นเหล็กด้านบนให้มันมิดชิดเนาะ เคลียร์เหล็กบนด้านบนส่วนปากเนาะครับเนาะส่วนปากปล่องจุดเตาก็ ใส่เคลียร์ดินเข้าไปถมแล้วก็เอาน้ำ เฮ็ดมันชุ่มเนาะครับเนาะเฮ็ดมันชุ่มตรง ตรงที่เฮาห้อย ห้อยเฮาหม้องปากรีนะครับเนาะแล้วก็เอาดินเคลียร์ดินใส่ใน ในจุดของ ของทองช่องว่างนะครับเนาะ ในการปิดเตาสำเร็จครับรออีกประมาณสักสามมื้อครับ สามมื้อเดี๋ยวค่อยมาเปิดเตาได้รอชมนะครับ